สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกๆคนเลยนะคะ อีกหนึ่งคลิปนะคะ อีกหนึ่งวิดีโอสำหรับคลิปนี้ เรามาอัปเดตรังมดเขียวด้วยนะ
อัปเดตรัง
ค่ะ แล้วก
แล้วก็หลังจากเราเคลียร์กับคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อย
็
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็เริ่ม
ใช่แล้ว
relax ขึ้น พี่เขียวก็เลยพาวันนี้พาแกมาพักผ่อน
<laughs> ใช่ค่ะ
ตอนนี้อากาศดีด้วยนี่ฝนทำท่าจะตกนะพี่มดเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบ
จากคลิปที่แล้วที่เราได้บอกความจริงพ่อกับแม่ไปนะคะ
อะไร
ก็แกก็ทั้งโกรธนะคะ แล้วก็ทั้งดีใจเลยเนาะ
ใช่
ก็ทั้งภูมิใจแหละ แล้วก็โกรธด้วยที่ว่าไม่ยอมบอกก่อนนะ แล้วแกก็มีประกาศสิทธิ์อยู่แล้วค่ะว่า อย่าทำนะ <laughs> ว่าอย่าทำเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็โอเค ตอนนี้เราเคลียร์เรียบร้อย แล้วก็พาพ่อแม่มาเที่ยวมารีแลกซ์ทำอาหารตกปลานะ
ไปแล้วแกไปแล้วเริ่มไป
แล้วก็เดี๋
ทำทุเรียนแล้วนู่นนะ
ยวจะดูว่าทุเรียนที่แม่เขาปูนโคนไว้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะต้องทำทั้งสวนเลยเนาะ
ได้แค่ไหนไม่รู้เนี่ยเป็นฝน่ไล่หลังแล้วพี่มด
ใช ใช่ใช่โอเค ฝนก็เริ่มลงแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะทุกคน ไป ดูพ่อดิ
เอาละ
<laughs> โอ้ย เดี๋ยวต้องถามพ่อก่อนว่า พ่อสะพายอะไรไป นี่ อันนี้คือตะคัด ตั้งใจมาแน่วแน่เลยนะ พ่อเห็นน้ำจืดไม่ได้เลยนะ แหล่งน้ำเนี่ยนะ
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เลยชอบ อะไรนี่อะไรนี่มดสังเกตเห็นนี่อะไรคะเนี่ยพ่อ
ตอนจะเอาไปลงสวงน้ำนั่งไป
นั่งบนกระลอนเนี้ย โอ้ยไม่น่าได้แล้วมั้งพ่อ <laughs> แล้วสะพายสองข้างต้องสองลูก
ลองลูกแล้วนั่งกลาง
ไปแล้วจะดูไม่รอลูกชายด้วย ไม่รอพี่เขียวด้วย พี่เขียวอยู่กับแม่ ส่วนแม่ทำทุเรียนเหมือนเดิมนะคะ <laughs> นี่ เอาไป
เฮ้ยเห็นวิธีพื้นบ้านยัง
นั่นไงพ่อบอกแล้วว่ากระลอนไปแล้ว ไปแล้วไม่ฟังเสียง <laughs> ตอนนี้ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ว่า พ่อกับแม่รู้ความจริงก็มีโดนเทศไปคนละ2กันนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มสบายละ รีแลกซ์โอเคแล้ว นี่ก็มาสนุกสนานได้แล้วค่ะ ไปไหนนะ เดี๋ยวพี่มดจะพาไปดูว่าพ่อเขาทำอะไรไม่ดีนะ กลิ้งลงไปนะ อ๋อ พ่อจะลอยไปตั้งแต่ตรงนี้ไปอะเหรอ อ๋อ ปล่อย
ไปเชือน
ไก่เถื่อนเหรอ
ไปเลย
ไก่เถื่อน
ไปไม่มีภาษี
<laughs> ไก่ไม่มีภาษี <laughs> ไก่เถื่อน และเดินมาถึงชายน้ำใหม่ที่จะลงแล้วค่ะ อ๋อ นั่งกะลอนแล้ว เอาจริงนะน่ะ อ๋อ <laughs> อ๋อนั่งบนเชือกหรอกอะพ่อนะ ขี่ม้าอย่างเงี้ยเหรอลักษณะแบบนั้นเหรอ อืม
สวยเขียวหน่อยเนาะ
เย็นไหม <laughs> ไปแล้วทุกคนพี่มด ถ่ายให้ได้ตอนนี้นะคะลงตามไปไม่ไหวนะคะ <laughs> พ่อเขาจะดักตะคัด คราวที่แล้วได้ปลาขี้ขมไปตัวใหญ่มากตัวเท่าฝ่ามือเลย คราวนี้ติดใจนะคะเอาใหม่
เออหอยเชอรี่ นี่มีหอยฝรั่งด้วยนะ
มาร์คที่ไหนที่พื้นน่ะเป็นขี้โคลนหรือว่าเป็นทราย
เป็นหิน
เป็นกรวด
เออเป็นกรวดเป็นทรายนะเออ
เป็นหินเนี่ย
เป็นกรวดเป็นหิน
เออ
ไปดูตรงนี้ตรงนี้ไปกันนะครับไปเรื่อยๆ
<laughs> กะลอนก็ขี่ไปด้วย
ตัวนี้คือทุ่นแรง
ทุนแรงอ๋อ
แต่ว่าน้ำเยอะๆมันจะพาเราอยู่คนเดียวก็ไม่จมหรอก
<laughs> ไม่จม
แต่ตัวนี้ก็
พาเราลอยไปเลย
พาเราลอยไปเลย
<laughs>
โอ้สวยพอดีเลยสีตรงนี้พอดี
อืม
มันปักผมได้เลยมันเกิดมันเกิด อันนี้ลูกมันโต
ไปแล้วทุกคน กับหลานชายสนุกสนาน
นี่ที่ นี่ตรงนี้
เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งว่าแม่ทำอะไรนะคะ อีกด้านหนึ่งแม่กำลัง ทำอะไรคะแม่ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วเหรอแม่
ปุ๋ยเพาะ
ปุ๋ยคอก อันนี้เป็นปุ๋ยไส้เดือน ปุ๋ยไส้เดือนทำเองนะคะของพ่อพี่มด พ่อพี่มดทำปุ๋ยไส้เดือน นี่ ใส่ ตำแหน่งปลายใบ ปลายพุ่ม จริงจัง ตอนนี้เรื่องของบ้าน น่าจะต้องหยุดก่อนนะคะเราพอเราเอาทุเรียนลงแล้วเราลุยทุเรียนก่อนเพราะ น่าจะต้องเดินท่อน้ำแล้วก็เคลียร์พื้นที่ให้มันดูปรับพื้นที่ให้มันสม่ำเสมอ ต้นหญ้าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเนี้ย เคลียร์ทุเรียนก่อนหยุดเรื่องบ้านด้วยเพราะตอนนี้ลูกน้องก็ไม่ว่างเลย บ้านเอาเท่านี้ก่อนนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูได้ลุ้นไปพร้อมกับพี่มดใครมี ข้อ เสนอใดๆก็คอมเมนต์มาได้นะคะพี่มดขอบคุณมากเลย ก็จะได้ช่วยกันแต่งกันเติมนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ จากคลิป แรก ที่พี่มด ปล่อยไปคลิปแรกเลยเปิดตัว ตอนนั้นบอกไว้2งานนะคะ ตอนนี้ณเวลานี้เพิ่มอีก1งานเป็น3งาน ก็กลายเป็นว่าตอนนี้พื้นที่ทั้งหมดของพี่มดตอนนี้มันเป็น3งาน เกือบไร่เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรหัวไร่ไปนานะคะ มันก็เกือบจะ4งานแหละ เกือบจะไร่หนึ่งแหละ
ผมลำลำผมลำลำ
นี่ค่ะทุกคนก็ตอนนี้มื้อเที่ยงค่ะ ได้เวลามื้อเที่ยงของเรานะคะ
หยอดแม่
เราตั้งนะ
ยอดอะไรนะ ภาษาใต้ยอดแมะ
หยอดแม่ หยอดแม่
หันไม่ไป
อันนี้เป็นผักชายชายน้ำ ที่ไปเก็บมา มันคือยอดของต้นมะไห่นะ
มานาเล็กอ่ะ
มาแล้วเนี่ย
ลูกมะระเล็ก
มากินนกอ่ะ ผมมันหล่อมผมมันหล่อม
ภาษาใต้เรียก ยอดแมะ
หยอดแม่
รถไม่ไปใหญ่
ใช่ไหม
แม่ไปใหญ่
หยอดแม่หรือว่านี่หยอดผักไข่
อยู่ไหนนี่
ยอดผักไข่
ผักไห่ ยอดผักไห่
แต่อยุธยานะ
จิ้มน้ำพริก อันนี้แม่ทำน้ำพริก
นะ แก้มเนี้ย
ยอดผักไก่ไม่ใช่อยุธยานะ
เขา
<laughs>
ขมๆมันกับ มะระกินนกอ่ะ
พี่เขียวทำต้มแซ่บต้มเนื้อนะคะ กินกับน้ำพริก อร่อยเด็ด
เนาะ
อย่าง
ฝีมือน้ำพริกแม่สุดยอดนะคะ อร่อยมาก แต่พี่มดไม่กินต้มเนื้อนะ กับแม่ พี่เขียวก็โซโล่ไปกับพ่อกับหลาน
หมดตามไปแล้วหนึ่งคนครับ
เนี่ย ไข่ยีเติม <laughs>
ไม้ตอนไฟแดงทีแรกอันนี้นะ มีกันที
อันนี้เป็นข้าวที่พี่เขียวหุงแบบเช็ดน้ำนะคะทุกคน
ไม่เช็ดเลยนี่หุงเสร็จเลยอ่ะ
นี่ อันนี้เป็นยังไง
หุงธรรมดาเลยเหมือนหุงข้าวทั่วไปเลย
อ๋อหุงใส่น้ำอ๋อ แต่ว่าใช้เตาถ่าน ไม่ต้องเช็ดน้ำ ปิด
นี่
ครับ
สุดยอด โอเค เดี๋ยวพี่มดขอตัวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยว หลังจากนี้น่าจะลุยทำทุเรียนใช่ไหมพี่เขียวหรือเล่นน้ำ ได้งานไหมวันเนี้ย
น่าจะออกไปทางเล่นน้ำอีกแล้วเลย
โอ้ ไม่ได้งานเลย ให้แม่จัดการ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ ไปแล้วค่ะทุกคน ก็กินข้าวเสร็จแล้วค่ะมื้อเที่ยงของเรากินอยู่ที่ประมาณบ่าย 2 โมงนะคะทุกคน แล้วก็ตอนเนี้ยพ่อกับแม่ก็ลุยทำโคนทุเรียนต่อนะคะ ตอนนี้หญ้าขึ้นรกมาก ทุกคนตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะ ตรงนี้เป็นมุมหลังบ้านค่ะทุกคน เห็นพี่เขียวไหมคะ นั่นอยู่ในดงมะละกอนะคะ ต้นมะละกอ พี่ว่าจะให้ดูมุมหลังบ้าน ก็โซนนี้มันก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ว่าเอาต้นตาลลงไปแล้ว ล้มไปแล้ว นี่ก็จะมีช่องตรงนี้ให้เห็นช่องนี้ เห็นวิวอีกหนึ่งช่องตรงนี้ เราไปดูพี่เขียวกันว่า ที่แม่เขาสอนพอกโคนทุเรียนไว้ จะทำได้ไหม ไปดูทุเรียนล็อต ต้น 20 ต้นล็อต20 ต้นหลังนี้ เป็นไง คือต้นนี้นะคะ20 ต้นหลังที่เราปลูกเพิ่ม นี่ เป็นไงพี่เขียว เหงื่อแตกไหม
ได้เหงื่ออยู่ครับ
ได้เหงื่อนะ นี่ งามไหมต้นนี้ อันนี้เป็น ที่เราปลูกเพิ่ม20 ต้นหลังนะ
ใช่
ทุกคนดู เป็นไงมั่ง งามไหม สำหรับ ใครที่ปลูกทุเรียนอยู่แนะนำได้นะคะ นี่พี่เขียวเขาก็ทำการอะไรนะ พอกโคน ตามสูตรของแม่เขา
ใช่
คือกันน้ำไหลลงที่โคนแบบขังด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนเอาดินขึ้นมาโปะเพื่อให้ราก หาอะไรนะ หาอาหาร
อาหาร
สูตรของเขานะคะ
ต่อตรงนี้
ต้นนี้ พอได้เหนื่อยแล้วนะเนี่ยนะ25 ต้นเนี้ย
ใช่
แม่บอกให้ได้30
พอได้ทาน แม่บอกให้ได้50เนี่ย
<chuckles> อ๋อเหรอ <laughs> จะเอาตรงไหนไปปลูก
อยากพูดไปเป็นพระ
อ่ะ <chuckles>
ถ้าดินตรงนั้นไม่มีถ้าดินตรงนั้นไม่มีแล้วเราว่าตรงอื่นเลย
นั่น
เดี๋ยว
นะอันนั้นก็ปักหลายนะ
เขาใช้ถาก <chuckles>
เอาเลยตรงนู้นนะโทษมา
ดู
บอกปักเลยจากนั้นที่น้ำมันจะเป็นพระ
น้ำจะเป็นคลักอ้วน อ๋อตอนนั้นแม่ถากตัวเองไม่ได้ยืนมองไง
นี่ทางมาวันนี้นะ
<chuckles>
แล้วมันต่างอะไรกับ
พี่ มดใส่เชื้อไฟเข้าไปให้โดนเอ็ดไม่ใช่
ขุดวันนี้ เดี๋ยวตาไม่ใช่ทากที่
นะเห็นไหม <chuckles>
เนี่ยแล้วพอเอามันลงแล้วมันจะเป็นหลุมได้ไง
แม่เขาค่อยๆช้อนไงเขาไม่ให้เป็นหลุมคลักน้ำขัง นี่ <giggles> พี่มดไอ้นี่พี่มดเสียม
นี่มันต้นในรถ
<chuckles> อะไรคะแม่
นี่มันต้นในรถ
เต้นโร <chuckles> ต้นอะไรไม่รู้สะเดา ใช่ไหม
เด้าเว้ย
ไม่ใช่หรอกแม่ต้นเหมยต้นนี้แหละไอ้ต้นนั้นอะสองต้นคู่อะ สองต้นคู่ตรงชานบ้านอะเพราะว่าใช่นะใบมันเหมือนกัน
เรียน
เนี่ยต้นใบต้นอะไรอะ ต้นอะไรที่ไม่ได้มีประโยชน์ก็ออกบ้างนะคะ แม่บอกว่าทุเรียนมันจะไม่ชอบอะไรที่ไปรกๆมันแล้วก็อีกอย่างมันจะไปแย่งอาหารทุเรียนด้วย ทำให้ทุเรียนโตช้า เนี่ย นี่เป็นสวนมะละกอใบโกดหมดแล้ว ยอดโกดหมดแล้วแต่ออกลูกดกอยู่ ต่างวิธีกับแม่แต่ว่า ผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกันเหมือนกัน แม่เขาจะไม่ขุดดินเขาจะค่อยๆถากแซะแซะแซะแล้วก็ โกยเข้าโกยเข้าแต่พี่เขียวเอารวดเร็ว
นี่เพื่อนนี่ ไม่ได้ แม่
เพราะว่าน้ำได้ไปอัน
แม่
<laughs> เดี๋ยวต้นหน่อย อย่าให้เอาดินไปถึงต้นลำต้น สุด
แม่ ด้วย
ถามพี่เขียวดีกว่าเป็นไงมั่ง งานวันนี้
เสร็จแล้วครับเล่นน้ำได้แม่บอกเปิ้ไปเถอะ
<laughs>
โอเคแล้วแสดงว่าอย่างเงี้ย
ดูเหงื่อดูเหงื่อ
เหงื่อออกหัวล้านเลยครับ
<laughs> อยากให้พี่เขียวบอก FC ที่อยู่ต่างประเทศหน่อยว่า เป็นยังไงบ้างสำหรับ วันนี้ทำอะไรยังไง
โอเค Hello everybody. This EP we start to doing with the durian. Now my father and mother come from Surat Thani, come to help me to start in the รังมดเขียว We call here รังมดเขียว We start to make a durian farm. Yeah. And start the house, small house. Now we look like a farmer. <laughs> Okay, it's a first time now we start durian And we come to doing anything in here for burning some tree it dry or something, and we come to like a relax with my family also. Fishing. This you can look here.
นี่
There.
เดี๋ยวเอามา โชว์หน่อย
Can show me, show me.
เดี๋ยวเอามาโชว์หน่อย
Yeah.
มันคือ
Snake fish.
<laughs> จริงเหรอ จริงเหรอ
Look like a snake fish นะ
มันคือ <laughs>
ปลาลิงทิง
ลิงทิง
ลิงทิง ลิงทิง fish ภาษาจีนเรียกว่า ปลา
<laughs>
ตกปลาเรียกว่าอะไร No
เขินเขิน
เอาทื่อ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 
อะไรเดี๋ยวได้มาอีกแล้ว สนุกสนานเหลือเกินสำหรับเด็กผู้ชายแหม
This father and mother come to help me, and we start in here now 25 tree with durian. Okay, next time we update for the house, for durian, for anything. When we get the durian like this, we show you again.
นี่
Okay, thank you for watching and share.
เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน
And now we finish anything in my land already. For the tree, for anything, we finish already. After this, we go to fishing and play in the water.
<laughs>
Fishing and play the water.
Swimming
Fishing and swimming.
<laughs>
Okay.
โอเคเดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่นะ
Okay.
พาไปเล่นน้ำ
Okay.
นี่ค่ะทุกคนวันนี้ ระดับน้ำนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน ก็มันเป็นฤดูฝนเลยนะ ฤดูฝนฝนตก น้ำมันก็เยอะเป็นเรื่องปกติ เหมือนในคลิป ที่พี่มดพายเรือคายักพี่อุ๊ดพี่เขียวนั่นแหละค่ะ แต่ว่าวันนี้น้ำเยอะกว่าวันนั้นนะ น้ำเยอะกว่าวันที่พี่มดพายเรือกัน หลานชายพี่เขียวเล่นทั้งวันเลยก็ว่าได้เล่นไปด้วยตกปลาไปด้วย นู่นพ่อพี่เขียวกับพี่เขียวอยู่นู่น น้ำเยอะแล้วก็สีก็ไม่ใสมาก ก็ไม่ขุ่นนะ แต่ก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 วันแหละ 4-5 วันแหละ น่าจะน้ำเยอะกว่านี้เหมือนแบบน้ำป่าลง นี่มันเพิ่งลดลงไปพี่มดดูจากต้นหญ้าข้างๆ ว่าน้ำมันสูงแค่ไหนนะคะ น่าจะก่อนหน้านี้น่าจะสูง แล้วก็แรงพอประมาณเลยแหละ อันนี้ไอ้นี่แหละ น้อยแหละ กำลังดี ตอนที่น้ำน้อยๆ ใน EP แรกๆพูดถึงตอนนั้นก็โอเคแล้วนะคือเรา เล่นได้ก็ว่ายได้อะไรได้ในส่วนของคลองเนี้ยมันก็ work แล้วล่ะ แต่พอน้ำเยอะขึ้นก็น่าเล่นมากขึ้นไปอีกน่าพายเรือขึ้นไปอีก เดี๋ยวไปดูพี่เขียวไอ้นี่กันไหมไปดูพี่เขียว ตกปลาดีกว่าตกปลากระทิงไป ได้ไหม
กินเหยื่อหมดเลี่ยม
<laughs> กินเหยื่อหมดเลยแสดงว่ามีตัวดีงั้นนะหรือว่าน้ำมันพัดเหยื่อลอยไปน้ำมันแรงอะ
กินเหรอ
น้าหลาน หุ่นเท่ากันเลย <laughs> ทุกคนเห็นน้ำแล้วอยากเล่นกันไหมดูว้า
ระวังลื่นนะ
เดี๋ยวเอาไว้เราทำให้มันเรียบร้อยอีกหน่อยนะ แล้วเปิดให้ใครที่อยากมากางเต็นท์กันดีไหม กาง
มากางเต็นท์
เล่นน้ำ
กินกาแฟตอนเช้าเดี๋ยวกาแฟตอนนี้ยังไม่ได้ปลูก ถ้ารอปลูกก็คงไม่ได้กินเดี๋ยวเราซื้อมา
<laughs>
แล้วมาชงกินที่นี่แหละ
แล้วก็ทำหมูจุ่มนะ
ใช่หมูจุ่มน้ำ
หมูจุ่มสูตรชมไพร
ใช่น้ำซุป
<laughs>
สาหร่าย เนี่ย
เราดูพ่อทำนี่ว่าเป็นไง พ่อเขาจะเอาเบ็ดแย่เข้าไปในนี้แหละ จะรู้ได้ไงว่ามันกินแล้วอ่ะพ่อ
ไม้มันจะดี
อ๋อ เรามาลุ้นดูว่าจะได้ไหม หุ่นเท่ากันเลย กินยังพ่อ
ขึ้นเลย ขึ้นเลย
เอาไม่ขึ้น
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว มึงกูด่าเอาดอกมันขึ้น
ติด
ได้ หยอกไม่ขึ้นเลยนะ ดินมาอะไรนะล้าง ไม่ขึ้น รู้ไหม ไอ้แต่เรียกแค่บ้านบ้ามันบ้าบ้านมันบ้ามันบ้าอะไรก็ล้างลุกเลยเที่ยวออก
เป็นไง
ดึงขึ้น
<laughs> ติดเอาใหม่ พ่อเริ่มใหม่ค่ะ ทุกคน มาดูว่าตานี้พ่อพี่เขียวจะ
น้ำไป
ได้ไหม
เฮ้ยแม่ต้นมะพร้าว เฮ้ย เรียกมาเพื่อนมาข้าว
ว้าย โอ้พี่เขียวปล่อยน้ำมา
ไปดักน้ำอยู่ไปดักน้ำ
ดักน้ำไว้ก่อน
ไปดักน้ำดักน้ำเรียงไปเด้อ
<laughs> ดักน้ำไว้ก่อน <laughs> ดักน้ำไว้ เออน้องมักทำดีมาก
ยุ่งไหนเนี่ย อากาศดีนะ
ตัวนะ เปลี่ยนหมาย
ดีเลยนะ
จริงเหรอ
เดี๋ยว
ได้แล้วน้องมาร์คเพิ่ง เอาตกลงไป กินเหยื่อเลย ทุกคนเรามารอลุ้นกัน น้องมาร์คบอกว่าแยงปุ๊บได้ปั๊บเลย
เออ มาแน่บนนี่บนบน บนนี่บนบน
เอามาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ทุกคน ได้ลุ้นได้ลุ้น
เอา เดี๋ยวมันติด รุดเดียว
ว้าย ลุดแล้ว
แบบนี้ไม่ใช่ผมนี่วะเออ
โอเคครับทุกคนสำหรับ EP นี้เป็นการพัฒนาในแปลงที่ดินเราเนาะปลูกทุเรียนแล้วก็ เรียกว่าไง รังสรรค์โคนทุเรียนโดยถ่ายทอดวรยุทธ์จากแม่และพ่อ ตอนนี้มาเห็นแล้วแกก็โอเคแล้ว ยิ้มกริ่ม แล้วก็ถ่ายทอดวรยุทธ์ให้เราพอสมควร นะ โอเคสำหรับ EP นี้พี่เขียวว่าหนาวแล้วแหละน่าจะต้องไปก่อน ครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมดเขียวชมไพรด้วยนะครับเป็นกำลังใจพวกผมครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้ยครับ